สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ เพราะหลายคนบอกว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับร่างกายเราจำเป็นต้องได้ทานเข้าไปให้เพียงพอไหม เอาอย่างนี้ สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะ มันจะไปยับยั้งแล้วก็ชะลอปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกายของเรา ซึ่งปฏิกิริยานี้ทำให้ร่างกาย พอมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วร่างกายจะเกิดการอักเสบ เกิดความเสื่อม ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนแอปเปิลวางทิ้งไว้ทำไมมันดำๆอ่ะอ่าเหมือนเหล็กวางไว้ทำไมมันมีสนิมเกิดขึ้นมา น้ำมันวางทิ้งไว้ทำไมมันหืน เหมือนกันค่ะ เป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน มันเป็นปฏิกิริยาที่ ทำให้อ่าสมมุติว่าในร่างเซลล์ในร่างกายเรานะ มีอะตอมโมเลกุลเนี่ย พอมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันมันเหมือนไปดึงอิเล็กตรอนออกมาทำให้เซลล์นั้นไม่เสถียร เซลล์นั้นก็ต้องไปแย่งของเพื่อน แย่งของเพื่อนกลายเป็นขยายเป็นวงกว้าง เหมือนเก้าอี้นั่งสี่ตัวสี่ขา เก้าอี้มีสี่ขานั่งแล้วเสถียร คุณหักไปขาหนึ่งอ่ะ มันก็จะล้มๆ มันก็ไปพิงข้างๆข้างๆกระโดนหักต่อ พิงพิงพิงก็เป็นขยายเป็นวงกว้าง เกิดการอักเสบในร่างกาย เกิดโรคต่างๆตามมา เกิดการแก่การเสื่อมของเซลล์ ก็คือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะซึ่งร่างกายเราก็มีตัวสู้นะ มีตัวต้าน คือก็สร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาได้เอง เอ่อ ก็คือพวกกลูตาไทโอนจากตับเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมา สู้กับปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ร่างกายเราทำให้เกิดฟรีเรดิคอล คือร่างกายเราฉลาดอ่ะ มีการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาที่มัน มันเป็นการเสื่อม มันก็จะมีสร้างสารสารต้าน แล้วทำการเราหายใจเราย่อยอาหาร เอ่อ เราอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ จะเกิดความเสื่อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เหมือนเราใส่ขยะไปโรงงานเผาขยะ ถึงจะเผาให้ขยะหายไปแต่มันก็มีควัน ก็เกิดการอักเสบในร่างกายเหมือนกันค่ะ งั้นการที่การสร้างพลังงานของร่างกายเราก็คือเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ก็เกิดมีฟรีเรดิคอลเกิดขึ้น ร่างกายแล้วก็ฉลาดก็สร้างสารกลูตาไทโอน สร้างสาร เอส โอ ดี เขาเรียกว่า superoxide dismutase มากำจัดสารพวกนั้นมันก็ balance กัน คุณก็ healthy แข็งแรงดี แต่ถ้าอะไรก็ได้ที่ทำให้อายุมากขึ้น สร้างพวกกลูตาไทโอน ตับทำงานไม่ดี ได้น้อยลงแล้ว แล้วแถมคุณสร้างสารต้านสารอนุมูลอิสระฟรีเรดิคอลเยอะมาก คุณไม่หลับไม่นอน เขาเรียกภาวะอะไรบ้างอะ เครียดเยอะๆ เอ่อ ออกกำลังกายหนักๆ อ่า กินอาหารแบบมากๆ ท้นๆเลย มีสารต้าน มีแบบกัดเผากันระบบเผากันตลอดทั้งวี่ทั้งวันอ้วน อะไรต่างๆเนี้ย กินอะไรล่ะ หรือไปโดนข้างนอกอ่ะ ควันนี่คือร่างกายเราสร้างเองก็จากระบบเผาผลาญนะ แต่จากข้างนอกก็รับมาอีกอ่ะ จะฝุ่น พี เอ็ม จะควันรถ จะยาฆ่าแมลง จะบางคนจะสูบบุหรี่อีก โอ้โห รับสารพิษเข้าไปเต็มๆ ใช่ไหมคะ พวกนี้ค่ะ มันทำให้เกิดฟรีเรดิคอลในร่างกายสูงกว่าที่ร่างกายจะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระมาสู้มันได้ หรือกินอาหารยุคนี้เป็นอาหาร junk food อาหารแปรรูปใส่สารปรุงแต่งน้ำตาลสูงๆอาหารปิ้งย่างโอ้โหไอ้ไม่ไหม้เกรียมๆมีไฮโดรคาร์บอนเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะหรือติดเชื้อยุคใหม่ๆเชื้อโรคเยอะแยะป่วยร่างกายเซลล์เราเสื่อมไปมีการเอ่อก็คือทำให้เกิด free radical การอักเสบในร่างกายสูงแล้วสร้างสารต้านอนุมูลอิสระมาไม่พอ เอ่อมันก็ทำให้เกิดการเสื่อมของเซลล์เสื่อมอะไรบ้างล่ะตั้งแต่ระบบภูมิคุ้มกันเลยค่ะภูมิคุ้มกันคุณก็ drop ลงผิวคุณก็เหี่ยวก็แก่มีริ้วรอยเกิดความชราขึ้นมาว่าง่ายๆสมองก็เป็นสมองชราค่ะคิดไม่โปร่งหัวไม่โปร่งเป็นอัลไซเมอร์เป็นดี dementia คือความจำลดลงพาร์กินสันตะกันเต็มสมองก็นี่คือเกิดจากความเสื่อมของเซลล์สมองทั้งนั้นเลยนะคะดวงตาก็ตาเป็นต้อต่างๆก็เกิดจากความเสื่อมของตาหรือแม้แต่จอประสาทตาเสื่อมอาจะมีแม้ในเด็กห้าขวบจอประสาทตามันไม่ใช่มันเป็นการที่เสื่อมที่จากคุณไปใช้เยอะๆแสง ยู วี เข้ามากระตุ้นสูบบุหรี่ความเครียดอดนอนโอ้ออกกำลังกายไตรกีฬาหนักๆกินปิ้งย่างอะไรพวกนี้ค่ะแล้วคุณก็สร้างสารต้านอนุมูลอิสระมันไม่เพียงพอเอ่อโรคหลอดเลือดก็หลอดเลือด ไขมันสูงความดันสูง แอล ดี แอล สูงพวกนี้ค่ะก็ทำให้เกิดหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจมีหมดเลยกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี นี่คือเกิดการอักเสบในร่างกายหมดเลยนะเบาหวานความดันไขมันโรคอ้วนโรคเกาต์ อ่าแม้แต่มะเร็งค่ะมะเร็งก็คือภูมิคุ้มกันคุณ drop ลงเซลล์แบ่งตัวผิดปกติไม่มีมาเก็บกินเลยใช่ไหมมะเร็งมันเกิดจากแค่ว่าร่างกายเราเนี่ยมีสารพิษเข้าไปเยอะระบบภูมิคุ้มกันสารดีๆสารต้านอนุมูลอิสระคุณน้อยมันไม่ balance กันก็เกิดการอักเสบก็เซลล์ก็แบ่งตัวผิดปกติกันไปลามกันเข้าไปไม่มีตัวภูมิคุ้มกันมาเก็บกินเลยเนี่ยค่ะงั้นสารต้านอนุมูลอิสระจำเป็นกับร่างกายเรามากๆโรคทุกโรคเนี่ยคือคุณไม่พออะว่าง่ายๆคุณสารต้านอนุมูลอิสระคุณไม่พออืม แล้วสารต้านอนุมูลอิสระได้จากอะไรบ้างคะ มันไม่ได้มีในพวกพวกแบบว่าเบเกอรี่คุกกี้เค้กอย่างนั้นนะอันนั้นเป็นตัวทำให้เกิดการอักเสบเลยมันคือในพืชผักผลไม้คุณกินผักกินผลไม้กินธัญพืชกิน มันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากเลยค่ะแต่แต่ละแต่ละชนิดก็แตกต่างกันนะไอ้ที่เด่นๆชัดๆที่สูงหมอก็พูดมาทุกๆคลิปมาเช่นอะไรบ้างล่ะพวกเบอร์รี่เออผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สารต้านอนุมูลอิสระสูงชาเขียวอย่างเงี้ยให้กินมันมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วล่ะแคทชิซิน อี จี ซี จี ต่างๆเป็น antioxidant พวกเนี้ยค่ะนี่ก็สูงหรือชาชากลุ่มไฮบิสคัสอ่ะชาดอกชบาชาดอกที่มัน ที่มันแดงๆอ่ะเออดอก กระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้สารต้านอนุมูลอิสระสูงกระเทียมพวกกลุ่มกลุ่มเอ่อมันจะมีกลุ่ม หัวบนดินกับหัวใต้ดินใช่ไหมเออก็กลุ่ม Allium กับกลุ่ม cruciferous อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกกระเทียมพวกหอมหอมใหญ่หอมแดงพวกนี้สารต้านอนุมูลอิสระสูงบรอกโคลีกะหล่ำผลไม้ที่มันตระกูล citrus อะเปรี้ยวๆมะนาวส้มอะไรพวกนี้ค่ะพวกนี้สารต้านอนุมูลอิสระสูงมะเขือเทศแครอทอ่าจะเป็น องุ่นอ่าองุ่นเนี่ยดีเลย มีทั้งสาร resveratrol มีเปลือกองุ่นแดง ทับทิม พวกนี้ค่ะ คือมันไม่ได้เท่ากับผลไม้หลากหลาย ผักหลากหลาย ไม่ได้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงเท่ากัน และคนละแบบกันด้วย งั้นกินให้หลากหลาย แล้วถ้าเกิดอยากได้สารต้านอนุมูลอิสระสูงๆ ก็เลือกที่หมอพูดมาเมื่อกี้ กินพวกนั้น ซึ่งหมอก็ทำไว้หลายคลิปแล้วนะคะ ว่าตัวนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระอะไร อะไรประมาณนี้ ซึ่งถามว่าคนเราเนี่ยควรกินสารต้านอนุมูลอิสระเท่าไหร่เหรอ ให้พอต่อวันเนี่ย เขาก็จะมีการศึกษามาค่ะว่าร่างกายเนี่ยต้องได้ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอ แลก โอ แลก ก็ย่อมาจาก Oxygen Radical Absorbance Capacity ก็คือการจับไออิเล็กตรอนที่มันมันสาร free radical แล้วพวกนี้มันไปจับพอคุณได้ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คุณจะเพียงพอในการสู้ในกับร่างกายในแต่ละวัน แล้วขึ้นอยู่กับว่าคุณอย่าปล่อยให้ชีวิตฉันเครียด เครียดตลอด ไม่หลับไม่นอน ออกกำลังกายไตรกีฬาให้มันเซลล์มันเสื่อม ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีต้องออกค่ะ แต่ออกทางสายกลาง อย่าออกจนมันเหนื่อยหนักไปไม่พักร่างกายบ้างเลย อันนั้นก็ไม่ได้ค่ะ เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันสูง สารพวก free radical ในร่างกายสูงมาก แล้วบางคนก็บอกว่า อ้าวหมอเขาบอกวิตามิน A เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน C วิตามิน E อะไรอย่างเงี้ยไปหาซื้อมาทานเป็นเม็ดๆได้ไหม การศึกษาเขาชัดเจนนะ เขาบอกเป็นพวก isolate น่ะ พวกที่แยกเป็นวิตามินเม็ดเม็ดเม็ดเล็กๆเนี่ยจะต่างกับการกินพืชผัก คุณต้องการกินส้มให้ได้วิตามินซี อ่ะแล้วคุณไปซื้อวิตามินซีทานต่างกันเลยค่ะ เขาบอกว่าการที่คุณกินวิตามินพวกนั้นน่ะให้กินเฉพาะคนที่มันแบบมันเป็นโรคอ่ะ เช่นคุณเป็นแบบเฮ้ยลักกระปิดลักกระเปิดเลือดออกตามไรฟันขาดวิตามินซีชัดชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย อืม อย่างนั้นคุณก็เอาเอาวิตามินซีเสริม แต่ถ้าทั่วไปแล้วไม่ได้อยากให้เสริมเป็นแบบเม็ดๆ เป็น isolated แบบเป็นชนิดนั้น เพราะว่ามันต้องการ synergetic มันต้องการองค์รวมองค์ประกอบร่วมๆกัน คุณกินส้มทั้งลูก เอ่อ กินองุ่น อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไปสกัดมาเป็นเป็นสารสกัดนะคะ เออ ซึ่งการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณกินพวกสารสกัดเป็นเม็ดๆมากๆเนี่ย เช่นแม้แต่การศึกษาเขากินวิตามิน A สูง แล้วคนที่สูบบุหรี่จะเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นนะเออ ซึ่งมันไม่ใช่ ไม่ควรที่จะไปซื้อเสริมมาเป็นวิตามิน A เสริม วิตามิน C เสริมเป็นเม็ดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กินเป็นแบบอาหารธรรมชาติจะได้ภาวะต้านอนุมูลอิสระได้เท่ากับที่ร่างต้องการที่เขามาคิดว่าได้แปด แปดพันถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอแลกเนี่ย คุณก็ต้องกินจากธรรมชาติ หรือที่หยวนหยวนได้เขาบอกงั้นผงผักไหวไหมคะหมอ การศึกษานะเขาบอกว่าผงผักเนี่ยคือทานผักไม่ได้จริงๆ แล้วทานเป็นผงผัก เช่นอ่าคุณ เบอร์รี่ทานเบอร์รี่ไม่ได้จริงๆเอามาเป็นผงเบอร์รี่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นเป็น freeze dry และสกัดใช่ไหมมันก็จะแบบว่าอืมยังได้วิตามินยังได้แร่ธาตุยังได้สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ถามว่าวิตามินจะสูงเท่ากับสดไหมกินเบอร์รี่สดวิตามินซีก็ยังสูงกว่ามาเบอร์เบอร์รี่อย่างนั้นมันโดนมันโดน freeze dry ใช่ไหมแต่มันก็เดี๋ยวนี้มันก็ dry ด้วยแบบไม่ใช่ร้อนอะไรอย่างนั้นมันก็ อย่างน้อยก็ยังได้แร่ธาตุอยู่ได้สารต้านอนุมูลอิสระอยู่วิตามินอาจจะน้อยลงบ้าง มันยังดีกว่ามาสกัดเป็นเม็ดเป็นวิตามินซีเลยเป็นวิตามิน เอ เลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการศึกษาก็ชัดเจนเลยนะเขาบอกว่าถ้าให้กินไอ้พวกกินเป็นแบบเม็ดแท็บเล็ตแท็บเล็ตไม่ได้ช่วยลดการเกิดโรคแต่กินพวกผงผักต่างๆเนี่ยเออกินผักแคลหากินไม่ได้ทุกวันอ่ะกินผงผักแคลกินเบอร์รี่กินข้าวบาเล่กินไม่ได้ทุกวันกินผงข้าวบาเล่อะไรอย่างเงี้ยมันยังได้ประโยชน์ค่ะยังได้เพราะว่ามันเป็นการสกัดออกมาเป็นเป็นผง freeze dry มันไม่ใช่ว่าสกัดออกมาเป็นเม็ดเม็ดเป็นแบบ isolated ไปเลยเป็นแบ่งเป็นเดี่ยวๆไปเลยนะคะหมอไม่แนะนำอย่างนั้นนะซึ่งจะให้สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยให้พอเนี่ยเขาให้กินผักห้า portion ผลไม้ห้า portion อันนี้ค่ะจะพอต่อวันก็คือประมาณขั้นต่ำต้องสิบ portion น่ะคุณได้ประมาณนี้แล้วคุณจะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอคุณจะลดการเกิดโรคต่างๆลดความเสื่อมของเซลล์ต่างๆแต่การศึกษาในทั้งโลกเลยเนี่ยเขาบอกว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคนเรากินสารต้านอนุมูลอิสระไม่พอ อืมก็งั้นทุกคนช่วยเพิ่มผักผลไม้กินผักผลไม้ธัญพืชต่างๆข้าวโอ๊ตข้าวอะไรอย่างเงี้ยที่มันมียังมีสารต่างๆอยู่ต่างๆเออข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่มีสารแดงๆอยู่ทับทิมองุ่นหาพวกนี้ทานเลยค่ะถ้าไม่ได้จริงๆก็เป็นผักที่เขา freeze มาก็ได้เป็นผักเอ่อ freeze หรือจะเป็นปลาปั่นอะไรเลยให้ได้สารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอคือให้เพิ่มเพิ่มเข้าไปในในมื้ออาหารเดี๋ยวนี้คนเราได้สารต้านอนุมูลอิสระไม่เพียงพอค่ะเพราะกินกะเพราไก่ไก่ดาวกินข้าวเหนียวหมูปิ้งซึ่งได้ไม่พอเลยนะคะ ซึ่งถ้าคนถามบอกว่าเออยังไง ถ้าอยากจะให้พอจริงๆจะหาสารต้านอนุมูลอิสระที่ไหนก็พวกผงผักต่างๆเลยแต่ที่ของหมอในออกซี่ไฟเบอร์ของหมอเนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเท่ากับครึ่งหนึ่งของต้องการของแต่ละวันแล้วนะคือ DASH Diet เนี่ยที่การศึกษาคือเขาบอกว่าเอ่อ DASH Diet เป็นเป็นกลุ่มเป็นเรียกว่าการกินอาหารที่จะลดการเกิดโรคต่างๆเป็น healthy healthy ที่สุดประมาณเนี้ยเอ่อเขาบอกว่าเป็นเอ่อเป็นกลุ่มการทานอาหารที่ healthy มากๆสำหรับคนรักสุขภาพเขาบอกว่าจะให้กิน ผักห้า portion ผลไม้ห้า portion แล้วก็พวกถั่วๆพวกนี้เพื่อจะได้สารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอต่อวันคือประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอแลก อ่าซึ่งที่ไอออกซี่ไฟเบอร์ของหมอเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะหมอรับมาจากฝรั่งเศสซึ่งเป็นผงนะคะเป็นผักเป็นผักผงที่เขาเอามาสกัดรวมกันแล้วเลือกชนิดที่สารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆเลยซึ่งมันมีถึงยี่สิบสองชนิดมีตั้งแต่อ่าบิลเบอร์รี่กลุ่มเบอร์รี่เชอร์รี่สตรอเบอรี่ blackcurrant กะหล่ำบล็อกเคอรี่กระเทียมหอมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่ม citrus fruit กลุ่มองุ่นกลุ่มแครอทกลุ่มอะไรที่มันเยอะๆเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆแต่มันมันมันเป็นสดไม่ได้ถ้าเรากินได้สดก็กินองุ่นไปเลยค่ะกินเบอร์รี่กินอะไรสดไปเลยค่ะกิน asparagus หน่อไม้ฝรั่งอะไรอย่างนั้นไปเลยค่ะแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเขาก็สกัดเป็นผงเป็น freeze dry เป็นผงแล้วก็ในหนึ่ง หนึ่งซองเนี่ยเท่ากับครึ่งหนึ่งของที่ร่างกายต้องการแล้วอะแล้วคุณก็ไปกินอาหารอื่นๆอีกด้วยเนี่ยนะคะหมอจะมาพูดว่าคุณต้องพยายามหาสารต้านอนุมูลอิสระให้พอถ้าอยากจะ พอก็หลายๆอย่างอะเพราะคนเฉลี่ยแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกไม่พอ เพราะกินอาหารกันแบบได้เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วกินเป็นเม็ดแท็บเล็ตไม่แนะนำที่จะมาซื้อเป็นวิตามินซีเม็ดเอ่อวิตามินอีเม็ดเอ่อวิตามินเอเม็ดอันตรายด้วยซ้ำให้ถ้าเกิดว่ามันนั่นกินอาหารจากธรรมชาติ ถ้าไม่ธรรมชาติจริงเป็นผักผงหรือเป็นออกซิไฟเบอร์อย่างนี้เลยก็ได้เท่ากับครึ่งหนึ่งแล้ว แถมได้ไฟเบอร์เท่ากับ ยี่สิบ กรัมต่อวันนะซึ่งคนเราขาดไฟเบอร์มากค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วได้ประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้า กรัมต่อวันโรคต่างๆถึงถามหา เพราะไฟเบอร์มันลดมันกวาดลำไส้มันลดการเกิดโรคต่างๆ ลดการดูดซึมสารพิษใช่ไหมถ้าคุณกินไฟเบอร์สูงนี่ไขมันเบาหวานต่างๆไม่ถามหาไฟเบอร์ต้องการประมาณสักสามสิบ กรัม ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัม ถ้าในออกซิไฟเบอร์หนึ่งซองคุณได้ไฟเบอร์ไปแล้วค่ะ ยี่สิบ สารต้านอนุมูลอิสระคุณได้ซึ่งซึ่งที่หมอรับมาจากฝรั่งเศสเนี่ยหมอต้องเช็คเลยนะ ต้องเป็น food grade ต้องเป็นแบบว่า good manufacturing การผลิตที่มันปลอดภัยเออเนี่ยเขาผ่านเขาผ่าน good manufacturing มี food safety มี safety hazard ต้องเช็คหมดค่ะ เพราะผักพวกนั้นเรามั่นใจแค่ไหน เราก็ต้องผ่านเพราะของฝรั่งเศสนี่เขาแบบมีตรายืนยันเลยว่าเออทุกอย่างเนี่ยมันเป็น food safety hazard อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนมวัวไม่มีกลูเตนไม่มีไขมันไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลอ่าไม่มีน้ำตาลอ่าก็คือเหมือนเราได้แต่สารต้านอนุมูลอิสระดีๆเข้าไปครึ่งหนึ่งของร่างกายแล้วได้ไฟเบอร์เข้าไปอีกยี่สิบกรัมแต่ถ้าทุกอย่างดีที่สุดเลยอ่ะคือกินพืชผักธรรมชาติกินได้กินเลยแต่แค่ว่าหมอรู้ว่ายุคนี้มันกินกันไม่ถึงเราเร่งรีบเราทำ ไอ เอฟ เราสารไม่พอเราอาจจะอ่าออกซิไฟเบอร์วันละซองเนี่ยหมอว่าโอเคแล้วค่ะแล้วกินร่วมด้วยกับอาหารทั่วไปพอได้ทั้งสารต้านอนุมูลอิสระและได้ทั้งไฟเบอร์นะคะก็มาฝากบอกเอาไว้เพื่อนๆไว้ว่า สารต้านอนุมูลอิสระจำเป็นหาทานเลยค่ะแต่เป็นจากธรรมชาติหรือเป็นผงก็ยังพอไหวอย่าทานเป็นเม็ดเลยใครสนใจออกซิไฟเบอร์ก็ติดต่อน้องแอดมินได้นะคะติดตามกันในคลิปต่อๆไปค่ะเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ